สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ วันนี้มีมีดมาเปิดขายหลายเล่มหลายแบบหลายราคาเลยนะคะ อันนี้เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ชุบน้ำมันค่ะ มาเริ่มเล่มที่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้เล่มที่หนึ่งค่ะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงค่ะ ใบเก้านิ้ว สนใจพิมพ์ว่ารับหนึ่งได้เลยนะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้เล่มที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นโบวี่ใบสิบนิ้วนะคะ ด้ามไม้ประดู่ ตัวนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สนใจพิมพ์ว่ารับสองได้เลยค่ะ
โอ้เสียดายเลย เสียดายเลย
อันนี้เล่มที่สามนะคะ ตัวนี้ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ใบยาว สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจพิมพ์ว่ารับสามได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดหกเล่มนะคะ แบบนี้ค่ะ